สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆ นะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง รวมทั้งนะฮะ ที่แสดงความคิดเห็นนะฮะ ต่างๆ เนาะ นะครับ ตอนนี้ผมก็มีเวลานะครับ พอที่จะเว้าจากับพี่น้องแฟนๆ นะครับ สรุปนะครับ มหากาพย์ดราม่าใหญ่นะครับ ในรอบนี้นะครับ เพราะทำไมถึงเรียกมหากาพย์ เพราะมันมีหลายประเด็นนะฮะ มันมีหลายประเด็นเนาะนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันก็พุ่งเป้ามาหาบอสโจนะครับ คือผู้บริหารใหญ่นะครับ หัวเรือใหญ่นะครับ สรุปนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในส่วนของเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกนั่นก็คือนะครับ แฟนของแม่ติ๋มนะครับ แฟนของแม่ติ๋มนะ ก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือเมื่อวันก่อนที่เล่นอยู่สะพานพระราม 9 นะครับ สะพานแขวนนะครับ พระราม 9 ฝั่งพระราม 3 นะครับ ว่าสิไปคุยนะครับ ประชุมใหญ่เลยเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมา แต่ก็เนื่องด้วยนะครับ อุปสรรคหลายๆ อย่างนะครับ ก็เลยได้ไปเจียดใส่ในการตั้งเวทีนะครับ ในการบริหารในจุดนั้น ก็เลยนะครับ มาเป็นเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับ ตอนเย็นที่ผ่านมานะครับ บ่มาครับนะครับ แฟนแม่ติ๋มไม่มานะครับ วันก่อนก็ไม่มา ที่สะพานแขวนก็ไม่มานะครับ มาแต่บ่เห็นนะครับ เมื่อคืนนะครับ บอสโจแล้วก็ได้สอบถามนะครับเนาะ ตามที่ไลฟ์สดนะครับ ผมสิมาสรุปให้ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ ไม่มา บอสโจแล้วก็บอกว่า ไม่มาก็ดีครับนะครับ บ่มาก็ดีนะครับ นั่นก็คือครับ ห้ามเด็ดขาดครับ สำหรับบุคคลนี้นะครับ อันดับแรก หนึ่ง ไม่ใช่บุคลากรนะครับ ของทั้งสองวง ของทั้งองค์กรเลยนะครับ แล้วนะครับ มาพิมพ์นะครับ ต่อว่านะครับ แสดงถึงการอาฆาตมาตร้ายนะครับ ถ้าใครได้อ่านข้อความนั้นนะครับ ต่อบุคคลอื่น นะครับ ยิ่งผู้บริหารนะครับ ถือว่าเป็นภัยนะครับ บ่ต้องมาเหยียบอีกครับ ไม่ต้องเข้ามานะครับ ไม่ต้องมานะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะมาหรือไม่มาตั้งแต่ทีแรก ผมก็ยังหมายมั่นและก็ตั้งใจครับว่าถ้าผมเจอนะครับ ย้ำว่าถ้าผมเจอนะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ อยู่หลังเวทีนะครับ หรือนะครับ อยู่ข้างนอกก็ซ่างตามแต่นะครับ ด้วยความขุ่นข้องหมองใจและข้อสงสัยนะครับของผมเองนะครับว่านะครับ คนไม่รู้จักกันทำไมถึงโพสต์ด้วยข้อความที่นะครับ อาฆาตมาดร้ายขนาดนั้น มันใช่เหรอครับ คนที่ไม่รู้จักกันครับ แล้วจะมาต่อว่าแบบนั้นนะครับ ผมพูดนะครับ ตามหลักถึงความเป็นจริงนะครับ มีสติ มีวิจารณญาณมากพอนะครับ บ่แม่นไปด่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ ทั้งๆ ที่ไม่รู้จักกัน ไม่เคยมีแม้กระทั่งคอนแทคงาน ไม่เคยร่วมงานด้วยกันนะครับ ผมก็อยากเจออยู่ แล้วก็อยากถามนะครับ ว่าเพราะเหตุใดยังไงนะครับ บอสโจลาวก็อยากเว้าครับ ลาวก็อยากเจอ เพราะอะไรนะครับ ฉะนั้นประเด็นแรกห้ามบุคคลนี้นะครับ เข้ามาหลังเวที เอาง่ายๆ ครับ บ่ต้องมาเหยียบ บ่ต้องมายุ่งกับองค์กรเพิ่นนะครับ เขามาแล้วนะครับ ก็เฮ็ดให้มันเกิดความวุ่นวาย เฮ็ดให้มันเกิดความเสียหายนะครับ บาดนี้ก็ไปไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดโดยใช้ช่องของน้องฮักแพงนะครับ อันนี้ห้ามเด็ดขาดเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือห้ามครับ น้องฮักแพงนะครับ กับพ่อกับแม่นะครับ หรือกับคนอื่นใดๆ ไม่ได้ว่า แต่แม่ติ๋มนะครับ แล้วก็น้องต้นหลิวนะครับ ห้ามครับ นั่นก็คืออยู่เต็นท์ของเจ้าของนะครับ อยู่เต็นท์ของเจ้าของ เพื่อที่จะไม่ให้มันแบบไหลหาดกันไปนะครับ ผมว่าแล้วนะครับ โซเชียลพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ อย่าสิเก่งนะครับ ผมบอกแล้ว อย่าสิเก่งนะครับ มันมีไผซอยได้แน่นะครับ เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมันมีใครช่วยคุณได้บ้างนะครับ เก่งหลายยามโพสต์ด่าเขาด้วยข้อความหยาบคาย บ้า ผมว่ามันไม่ถูกนะครับ มัน เฮ้ย นะครับ แล้วทำผิดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ทำผิดในกลุ่ม ทำไมผมถึงไม่เห็นโพสต์ขอโทษในกลุ่ม ผมไม่มีครับ นะฮะ ผมไม่มีทางว่าพิมพ์ไปหานะครับ ผมบอกเลยนะ ผมก็อยู่ส่วนผม ผมก็ทำงานให้องค์กรไปนะครับ ช่วยเหลือเบิ่งแยงนะครับ กันไปนะครับ พอมันเกิดจั่งซี้ เจ้าของวง บอสโจ หัวเรือใหญ่ สิมาเว้ามาคุย ไม่มานะครับ บ่มาก็ดี แต่นะครับ มันก็ยังไม่หายล่ะครับ ข้อขุ่นเคืองนะครับ อันนี้คือห้ามไปแล้วเด็ดขาดนะครับ นะ แล้วมาเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สอง เรื่องของน้องต้นหลิวครับ นะครับ เรื่องของน้องต้นหลิวนะครับ แดนเซอร์เนาะ ที่อยู่วงสองนั่นแหละนะครับ ก็ไปจากวงหนึ่งนี่แหละครับ นะครับ ไปอยู่วงสองนะครับ ด้วยเป็นกระแสที่ว่านะครับ เกิดจากช่องน้องต้นหลิวนะครับ บ่ว่าสิเป็นอิหยัง เป็นคลิป หรือว่าเป็นไลฟ์ หรือว่าเป็นข้อความในใต้ไลฟ์ ในใต้คลิปนะครับ แล้วมีการนำเสนอกัน เกิดเป็นเรื่องราวประเด็นเกี่ยวกับการบูลลี่นะครับ นิ้วของอีหล่า น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บอสโจครับ ฟันขาดแล้วครับว่าช่องของน้องต้นหลิวนะครับ ปิดโดยไม่มีกำหนดเปิดนะครับ ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ ปิดช่องโดยไม่มีกำหนดเปิดนะครับ บัดที่นี่ผมจะมาอธิบายถึงระเบียบข้อนี้ว่า ใช้มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว และแฟนๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ถ้าติดตามและก็จดจำได้นะครับ คือนะครับ ผู้ใดก็ซ่างนะครับ ภายใต้ในเครือนะครับ ของที่ลำเพลินออฟฟิเชียลนะ ภายใต้การกำกับดูแลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินออฟฟิเชียลเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะควบคุมนะครับ คอมเมนต์นะครับ ต่างๆ เวลาไลฟ์ เวลาคลิป เวลาทำคลิปเนี่ย ไม่สามารถที่จะควบคุมนะครับ และปล่อยให้เป็นเรื่องการ ปล่อยให้เกิดเรื่องดราม่าและประเด็นที่ทำให้นะครับ บุคคลเนี่ย ในองค์กรเนี่ย เสื่อมเสียนะครับ มาตรการมันก็สิเป็นแนวนี้นะครับ แล้วยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บอสโจลาวก็ได้เว้านะครับ เป็นศูนย์หน้านะครับ ของสาวน้อยเพชรแพงแล้วนะครับ ในเมื่อมันเกิดแบบนี้ ปิดช่อง โดยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดนะครับ ชัดเจนนะครับ กฎเดียวกัน มาตรฐานเดียวกันครับ นะครับ มาตรฐานเดียวกัน ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดช่องนะครับ ของนามสกุลไอ้ที่ว่าลำเพลินออฟฟิเชียลนี่ รู้กฎข้อนี้ดี เพียงแต่จะระลึกหรือไม่นะครับ จะมาระลึกได้ก็ต่อเมื่อนะครับ โดนมาตรการของที่เพิ่นกำหนดขึ้นนะครับ ที่เพิ่นกำหนดขึ้นนะฮะ นี่แหละครับ นี่คือประเด็นเรื่องราวหลักๆ นะครับ ที่เป็นการประชุมนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ และก็ไลฟ์สดในการอยากคุยอยากเคลียร์อยู่ที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่นะครับ แล้วก็ผมขอสิเว้าเสริมกับพ่อแม่พี่น้องครับ แฟนๆ ครับ นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ คอมเมนต์นะครับ หลายๆ คอมเมนต์นะครับ แต่ว่าก็อาจสิส่วนหน่อย หลายคอมเมนต์ แต่ว่าคือส่วนน้อยของ FC นะครับ ของแฟนๆ ผู้ที่ให้กำลังใจสนับสนุนนะ ตลอด ผนังทองแดงกำแพงเหล็ก บอสโจลาวก็ได้เว้าเด้อครับว่า บอกเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นศิลปิน บ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์นะครับ นะฮะ เฮ็ดหยังบ่ดี FC เพิ่นเบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับ พี่น้อง ถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ถูกเนี่ย เก็บข้อมูลให้มันเป็นหลักฐาน อันดับแรกเห็นด้วยตานะครับ มันจะพิสูจน์ได้ง่ายนะครับ พี่น้องเก็บข้อมูลไว้เลย ส่งให้ลาวนะครับ มันต้องมีหลักฐานนะครับ พี่น้องฟึบปึ๊บเก็บส่งนะครับ นี่คือสิ่งที่ลาวเว้าอีกเสริมอีกคือกัน แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ผมบ่เห็นด้วยนะครับ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ มีแม้กระทั่งนะครับ ส่วนหน่อยนะครับ พิมพ์ว่าให้บอสโจนะครับ บ่จัดการนะครับ ลามไปฮอดซ้อนุชนะครับ ลามไปถึงลำเพลินลำแพนนะครับ ผมว่าส่วนน้อยแต่ยังไงมันก็ไม่ถูกต้อง จำเป็นที่จะต้องพูดนะครับ พี่น้องแฟนๆ นะครับ คิดว่าจั่งใดเรื่องนี้นะครับ ไปว่าแม้กระทั่งซ้อนุช ลาวโพสต์รูปลำเพลินลำแพน บอสโจแชร์มา ก็ไปพิมพ์ว่าอิหยังล่ะ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ รูปที่บอสโจโพสต์ ไม่ใช่โพสต์นะครับ นี่ ลำเพลินลำแพน ที่ซ้อนุชโพสต์ เบิ่งติล่ะครับ เกี่ยวอะไรครับกับเด็ก ลูกที่หาเงินเข้าวง ไม่เคยมาปกป้อง สงสารอออมาก ดอกแรกนี่บ่ปานใดครับ ผมก็ลิตนนะครับ พอผมไปนำลาวผมก็ฮู้อยู่แหม แม่นบ่ล่ะครับ ว่าเฮ็ดหยังแต่ละมื้อละเว็น บอสโจทำไปเพื่ออะไรนะครับ ตอนที่ลาวโพสต์ว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งดูแลวงหนึ่งไปก่อนเลย น้องอุ๋งอิ๋งเอาอยู่ อีหล่าเอาอยู่นะครับ ย่องลาวหลายนะครับ บาดพ้อจั่งซี้นะครับ ว่าให้ลาวนะฮะ อันนี้ตะลิตนลาวอีหลีครับ นี่ครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่ง ปากก็บอกว่าลูก พอเขาบูลลี่ลูก ก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ FC เขาไม่ได้กินหญ้าเด้อบอสเอ้ย เขากินข้าวครับ นะครับ ลาวบ่ทันเว้าอยู่เด้นะครับ เรื่องเนี้ยบอสโจก็ยังไม่ได้พูดนะครับ ว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ลาวบ่ทันได้ว่าเป็นเรื่องปกติเด้ครับ นะครับ คันซั้นลาวบ่สั่งปิดช่องต้นหลิวนะครับ ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับ ที่มีวิจารณญาณนะครับ ผมเชื่อมีสตินะครับ ซุมื้อนี้ FC เพิ่นฉลาดนะครับ อันไหนมันถูกนะครับ อันไหนมันผิดนะครับ เพิ่นสิเบิ่งแยงดอกนะครับ มาฮอดนะครับ แล่นฮ้อนหอฮ้อนหอนะครับ เพื่อหยังนะครับ คันบ่ว่าเพื่อลูก แม่นบ่ครับ ถ้าไม่ใช่น้องอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับ ลาวก็สิกล้าปล่อยบ่ ผมถามเนี่ยนะครับ ลาวโทรไปหาเจ้าภาพเนี่ย เพิ่นก็บอกนะครับ ลาวนั่นก็บอกนะครับ กับเจ้าภาพนะครับ อีหล่าเอาอยู่นะครับ บ่ต้องห่วง อีหล่ากับทีมงานทุกคนอยู่ทั้งหมด นี่นะครับ มื้อที่ลาวบ่สบายคือกันนะครับ แทนที่สิว่า เออ เนี่ย บอสโจลาวเป็นจั่งใดน้อนะครับ ให้ถามข่าวลาวนำแหน่นะครับ ผู้ใดที่ว่าให้ลาวน่ะนะครับ ส่วนผู้ที่เพิ่นให้กำลังใจนั่นก็สาธุล่ะครับ นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาเนี่ย คนเฮามันสิต้องการหยังครับ ต้องการกำลังใจนะครับ เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งน่ะนะครับ พี่น้องว่าบ่สบายนะครับ หมู่เจ้าว่าลาวบ่โทรตินะครับ ลาวก็ถามแหม อยู่หั่นมีไผแหน่นะครับ มีพ่อนนท์ แม่บี พ่อเอก แม่หน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งแยงนะครับ ยิ่งคือจั่งบอสโจจั่งซี้นะครับ ลาวก็อยู่บริบทห่างออกมาเด้ จากพ่อเอกกับแม่หน่อยนะครับ อันนี้พี่น้องบางคนเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ บางคนไม่เข้าใจ ทัวร์เลยสาดมาหาลาวตลอดในเมื่อมันเกิดเรื่องราวต่างๆ นะครับ พี่น้องก็ซอยบอก ซอยเบิ่งกันครับ นะครับ ก็นั่นแหละครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นสรุปนะครับ แฟนแม่ติ๋มห้ามเข้าหลังเวทีโดยเด็ดขาดนะครับ ช่อง YouTube ของน้องต้นหลิวนะครับ ปิดอย่างไม่มีกำหนดเปิดนะครับ ตามนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าคันผมเห็นนะครับ ผมก็อยากเว้านำเพิ่นอยู่ ผู้ที่เพิ่นว่ามื้อนั้นนะครับ แฟนแม่ติ๋มนั่นล่ะนะครับ ผมบ่ได้อาฆาตมาตร้ายหรอก ผมเพียงแค่สงสัยแค่นั้นเอง สวัสดีครับ